อย่าหลงกลลวง คนละครึ่งเฟส4รัฐเตือนไม่ขอข้อมูลผ่าน SMS โฆษกรัฐบาล นายธนกร วังบุญคงชนะ ยืนยันคนละครึ่งเฟส4ไม่มีการขอข้อมูลประชาชนทาง SMS เป็นการกระทำของมิจฉาชีพ เตือนประชาชนอย่าหลงให้ข้อมูลส่วนตัว นายธนกร วังบุญคงชนะ โฆษกรัฐบาลกล่าวถึงโครงการคนละครึ่ง ส่ง SMS ให้ประชาชนลงทะเบียนรับสิทธิ์สำหรับเฟส 4 โดยยืนยันจากการตรวจสอบทางศูนย์ข่าวต่อต้านข่าวปลอมของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริง พร้อมด้วยธนาคารกรุงไทยพบว่าประเด็นนี้เป็นการกระทำของมิจฉาชีพที่แอบอ้างโครงการคนละครึ่ง ส่ง SMS หลอกขอข้อมูลส่วนตัวของประชาชนให้กรอกข้อมูลเพื่อยืนยันตัวตน เพื่อนำไปทุจริตโอนเงินออกจากบัญชีลูกค้า ทั้งนี้ธนาคารกรุงไทยไม่มีนโยบายขอข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลทางการเงิน และข้อมูลบัตรเดบิตของประชาชนโดยการส่ง SMS แต่อย่างใด ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าว และขอความร่วมมือไม่ให้ข้อมูลส่วนตัว และข้อมูลสำคัญทางการเงินแก่บุคคลอื่น หรือลงในสื่อออนไลน์ต่างๆ สำหรับมติครม.ล่าสุดรัฐบาลยังคงเพิ่มวงเงินให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่ง เพิ่มอีกคนละ 1,500 บาท ในเดือนพฤศจิกายน รวมวงเงินที่ได้รับในโครงการคนละครึ่งเฟส 3 ทั้งหมดเป็น 4,500 บาท ซึ่งประชาชนสามารถใช้สิทธิ์ได้ถึงวันที่ 31 ธันวาคมปีนี้ ในขณะที่โครงการคนละครึ่งเฟส 3 มีสิทธิ์เหลือจำนวน 193,628 สิทธิ์ ข้อมูลณวันที่ 19 ตุลาคม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีตระหนักดีถึงโครงการคนละครึ่งที่ภาครัฐได้ดำเนินการมาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศ และประชาชนสามารถนำเงินที่รัฐบาลเติมให้ผ่านโครงการนำมาจับจ่ายใช้สอย โดยในส่วนของคนละครึ่งเฟส 4 นั้น อยู่ในแผนกระตุ้นไตรมาส 4 ของกระทรวงการคลัง และสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ จะต้องหารือเรื่องดังกล่าวต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามให้กับเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ